สวัสดีค่ะ ยุวดี ภัทรบูรณ์โชตินะคะ กรรมการผู้จัดการจาก Triangle Soft จำกัดค่ะ เพราะวันนี้อยากจะมา คุยเรื่องราวนะคะ ความรู้ที่เราได้เข้าร่วมโครงการ Digital Transformation Expert Platform ของสมาคมอุตสาหกรรมซอฟต์แวร์ไทยนะคะ ที่ได้รับการสนับสนุนจากทางกทปสนะคะ ซึ่งเป็นหน่วยงานของกสทชนะคะ ก็จริงแล้วบทเรียนนะคะที่ถอดออกมาจากการเรียนรู้โครงการนี้เนี่ย ก็ต้องขออนุญาตเรียนว่ารู้สึกว่าเป็นประโยชน์นะคะสำหรับผู้ประกอบการอย่างเรามากๆนะคะ เนื่องจากว่าได้แนวคิดนะคะในการที่จะต้องไปปรับ ธุรกิจนะคะเพื่อทะยานไปสู่ในยุคที่พวกเรามักจะใช้คำว่า Digital Transformation Disruption เนี่ยนะคะว่ามันพูดถึงเรื่องของ disrupt กัน เยอะแยะมากมายเลยเนี่ยแต่ว่าจุดเริ่มต้นที่ว่าผู้ประกอบการไทยอย่างเราเนี่ย จะรู้สึกว่าเริ่มต้นยังไงนะคะแล้วสามารถที่จะ transform ตัวเองได้จริงเนี่ยยังไงบ้างเนี่ยอันนี้เป็นจุดที่สำคัญมากๆเลยนะคะซึ่งคิดว่าประโยชน์ที่ได้จากโครงการนี้ มีประโยชน์อย่างยิ่งจริงๆนะคะอันดับแรกเนี่ยอยากจะคุยถึงเรื่องของ customer experience นะคะที่เกิดขึ้นนะคะจากองค์กรธุรกิจของ Triangle Soft นะคะที่เราทำเรื่องของการให้บริการนะคะทางด้านเครื่องมือทางด้านการ พัฒนาองค์กรนะคะหรือเรียกว่า Enterprise Resource Planning นะคะแล้วก็เครื่องมือทางด้านการบริหารทรัพยากรบุคคลนะคะ Human Resource Development แล้วก็ Organization Development ขององค์กรเราเนี่ยนะคะ มันเกิดจุดที่ทำให้ได้เรียนรู้ว่านะคะในขณะที่สังคมเนี่ยพูดถึงเรื่อง Digital Disruption กันเยอะมากเนี่ยนะคะแต่ว่าผู้ประกอบการขนาดเล็กนะคะขนาดย่อมที่เป็น SME เนี่ย ที่ได้ติดต่อเรามาเนี่ยนะคะหรือที่เราพบเห็นกันทั่วไปเนี่ยทำไมยังถึง ไม่ได้มีจุดเริ่มต้นในการ transform เลยนะคะขออนุญาตยกตัวอย่างนะคะ Customer Experience หนึ่งนะคะซึ่งเดิมเนี่ย มีการบริหารธุรกิจด้วยมือล้วนๆนะคะ และด้วย Excel บางส่วน นะคะในขณะที่กระแส disruptive เนี่ยพูดคุยกันเยอะในประเทศเรานะคะแต่ว่าผู้ประกอบการขนาดย่อมเยอะมากๆเลยที่ยังเขียนมืออยู่นะคะเกิดอะไรขึ้น นะคะ จุดนี้คิดว่าเป็น key point สำคัญนะคะที่ทำให้พอเราเรียนรู้ปุ๊บเนี่ยนะคะพอมองนะคะกลุ่มขององค์กร กลุ่มของผู้ประกอบการดั้งเดิมนะคะที่เป็นเครือข่าย หรือว่ากลุ่มเป้าหมายนะคะทางธุรกิจของเราเนี่ยก็เลยมีแนวคิดนะคะที่จะทำเรื่องของ แพลตฟอร์มสำหรับ SME นะคะซึ่งจะเป็น Total SME Service Platform ขึ้นมานะคะเมื่อสักครู่ได้เกริ่นถึงเรื่องของ Customer Experience นะคะจริงๆแล้วเนี่ย ตั้งแต่กิจการขนาดเล็กมากๆเลยนะคะเรามีลูกค้าเนี่ย ตั้งแต่การทำขนม ขายนะคะเป็นตัวอย่างของ Success Story นะคะที่การที่มีช็อปในการทำขนมขายเนี่ยนะคะรายหนึ่งนะคะยังมีการทำงานแบบดั้งเดิมในขณะที่อีกรายหนึ่งเนี่ยให้ความสำคัญนะคะกับการนำเครื่องมือทางด้านดิจิทัลเนี่ยไปใช้ในการพัฒนาองค์กรนะคะทำให้เห็นความแตกต่างในการที่จะสามารถที่จะ เกิดการเติบโตอย่างก้าวกระโดดนะคะเป็นธุรกิจทำขนมเค้ก นะคะ ท่านนี้เนี่ยได้ตัดสินใจนะคะนำเครื่องมือทางด้านดิจิทัลเนี่ยไปใช้จนตอนนี้นะคะด้วยความที่มีข้อมูลเพียงพอต่อการแข่งขันนะคะมีการรับรู้ต้นทุนที่แม่นยำมีเครื่องมือนะคะในการวิเคราะห์การขายที่ทันท่วงทีมีข้อมูลที่พร้อมสรรพเนี่ยทำให้กิจการนี้สามารถที่จะขยายสาขาออกไปได้หลายสาขาในระยะเวลาอันสั้นๆเลยค่ะ Customer Experience นะคะในอีก บางหน่วยงานนะคะที่เติบโตจาก เป็นเด็กรุ่นใหม่เป็นคนรุ่นใหม่นะคะที่มารวมตัวกันนะคะในการทำกิจการนะคะในการซื้อแฟรนไชส์การขายมันฝรั่งนะคะจากต่างประเทศเข้ามานะคะจากความสำคัญนะคะที่ ผู้ประกอบการรายนี้เล็งเห็น นะคะเรื่องของ การนำเครื่องมือมาใช้นะคะเพื่อให้เกิดความแม่นยำในการจัดการและพัฒนาธุรกิจเนี่ยใช้เวลาเพียงแค่2ปีกว่าๆนะคะจากยอดไม่กี่ล้านนะคะเป็นหลายสิบล้านจนทะลุหลักหลายร้อยล้านในช่วงเวลาไม่เกิน3ปีนะคะอันนี้ก็จะเป็น success story นะคะที่เป็น testimonial 1นะคะที่อยากจะให้แบ่งปันนะคะให้กับทุกท่านเนี่ยได้เป็นกรณีศึกษานะคะในการที่ว่า ให้ความสำคัญนะคะกับการนำเครื่องมือทางด้านซอฟต์แวร์การบริหารธุรกิจเนี่ยมาใช้ในองค์กร นะคะ ทีนี้ถามว่าพอเรา เข้าใจนะคะให้ความสำคัญแล้วเราจะเริ่มต้นยังไง นะคะจริงๆต้องเรียนว่า เรื่องการบริหารจัดการในส่วนหลังบ้านนะคะหรือว่าภาษาทางด้านเทคนิคเราเรียกว่าการจัดการทางด้าน back office เนี่ยบางครั้งเนี่ยผู้ประกอบการบอกว่าเป็นเรื่องไกลตัว นะคะแต่จริงๆแล้วเนี่ยต้อง ขออนุญาตเรียนว่ามันเป็นเรื่องใกล้ตัวมากๆเพราะมันเป็นเรื่องที่ทำให้เราปวดหัวอยู่ทุกๆวันแต่เราลืมมันไปนะคะว่าจะจัดการให้มันดีขึ้นเนี่ยได้อย่างง่ายๆได้อย่างไรยกตัวอย่างเช่นนะคะกระบวนการขายเนี่ยนะคะ SME ในบ้านเราที่เป็นรายเล็กๆเนี่ย ยัง รู้แต่ว่ามีเงินเข้าแต่ไม่รู้ว่าจริงๆแล้วต่อวันสิ้นวันแล้วเนี่ยเข้าเท่าไหร่ ที่เข้ามาเนี่ยเป็นต้นทุนเท่าไหร่เป็นกำไรเท่าไหร่เวลาไปหยิบของเพื่อขายลูกค้านะคะก็มองด้วยสายตาว่ามันยังคงเหลือแต่การบริหารจัดการสต็อกจริงๆนะคะที่ว่าต้องบริหารจุดสั่งซื้อต่างๆเนี่ย ก็ไม่ทราบอย่างทันท่วงที นะคะหรือแม้กระทั่งเรื่องของการจัดการบัญชีการเงินหน้าฝั่งของการบริหารเรื่องของลูกหนี้นะคะเรื่องของเจ้าหนี้ต่างๆเมื่อไหร่ที่ต้องบริหาร cash flow นะคะซึ่งเป็นจุดที่จะรับหรือจะจ่ายในช่วงเวลาต่างๆเรียกว่าอายุนะคะของการบริหารหนี้ของกิจการทั้งฝั่งรับและฝั่งจ่ายเนี่ยมันเป็นเรื่องเบสิกง่ายๆเลยนะคะที่ SME ขนาดเล็กๆเนี่ยปวดหัว วนเวียนอยู่ไม่กี่เรื่องเหล่านี้ค่ะอยู่ตลอดเวลานะคะแต่มันมีเครื่องมือตัวหนึ่งค่ะที่จริงๆแล้วสามารถจัดการเรื่องเหล่านี้ได้อย่างเบ็ดเสร็จนะคะเป็นเรื่องของซอฟต์แวร์ในการบริหารธุรกิจที่เรียกว่า Mini ERP นะคะสำหรับผู้ประกอบการขนาดย่อมนะคะซึ่งจัดการตั้งแต่เรื่องของการจัดการกระบวนการเรื่องของ การขายนะคะนอกจากทำเอกสารการขายนะคะผ่านระบบแล้วเนี่ยก็จะเชื่อมโยงอัตโนมัติไปเรื่องของการวิเคราะห์ต่างๆนะคะซึ่งสามารถดูได้ละเอียดรองรับการขยายการเติบโตไปถึงระดับเขตระดับโซนระดับกลุ่มลูกค้าหรือระดับกลุ่มสินค้าที่ขายอย่างนี้เป็นต้นนะคะหรือว่าเรื่องของการซื้อเนี่ยนะคะ SME บางครั้งเนี่ยลืมไปเลยค่ะว่า เคยซื้อของจากใครราคาเท่าไหร่นะคะแล้วก็อำนาจการต่อรองในการเจรจานะคะเป็นข้อมูลในการวิเคราะห์การซื้อต่างๆเนี่ยเพียงแค่ใช้ระบบในการออกใบสั่งซื้ออย่างง่ายๆเนี่ยการจัดการวิเคราะห์เหล่านี้นะคะเครื่องมือเหล่านี้ก็จะทำให้กับ SME ได้ทั้งหมดเลยและสิ่งสำคัญนะคะที่เป็น pain point ที่สำคัญของ SME ไทยเลยเนี่ยก็คือการบริหารจัดการสต็อก นะคะมีทั้งในส่วนของสต็อกเพื่อการบริหารองค์กรนะคะมีทั้งส่วนของสต็อกในเชิงของทางด้านสต็อกทางด้านบัญชีนะคะซึ่งเรื่องปวดหัวหรือดูค่อนข้างจะเริ่มซับซ้อนเหล่านี้นะคะก็ สามารถที่จะ ให้เครื่องมือซอฟต์แวร์พวกนี้มาทำงานแทนเราได้อย่างง่ายๆเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเรื่องราวที่เป็นตัวอย่างหนึ่งนะคะของการจัดการว่าถ้าเรามีซอฟต์แวร์ที่เป็น mini ERP หรือระบบบัญชีเนี่ยเพื่อการจัดการนะคะในธุรกิจของเราเนี่ยซึ่งต้องเรียนว่าการลงทุนในสมัยนี้นะคะ จริงๆแล้วเรื่องซอฟต์แวร์เนี่ยมันจะประกอบด้วยฮาร์ดแวร์สมัยก่อนนะคะผู้ประกอบการขนาดเล็กๆบอกว่าเอ๊ะถ้าจะลงทุนเป็นหลายๆหมื่นหรือเป็นแสนเนี่ยฉันยอมทำมือดีกว่า แต่สมัยนี้ในยุคของโลกาภิวัตน์ในยุคนี้เนี่ยนะคะจะบอกว่าเราได้ยินเรื่องของ Cloud Service นะคะได้ยินเรื่องของเทคโนโลยีที่เปลี่ยนไปอย่างรวดเร็วเนี่ยมันส่งผลดีให้กับเราในแง่ของต้นทุนนะคะต้นทุนของการนำไปใช้นะคะที่ถูกลงมากเรื่องราวที่เล่าให้ฟังทั้งหมดเมื่อสักครู่เนี่ยนะคะผู้ประกอบการ SME รายเล็กๆเนี่ยสามารถลงทุนเริ่มต้นได้แค่หลักร้อยบาทต่อเดือนเท่านั้นเองนะคะก็จะสามารถแก้ปัญหาอันปวดหัวทั้งหมดเหล่านั้นได้ทั้งหมดเลยนะคะ ถัดมาพอเราพูดถึงเรื่องของ transformation นะคะ จริงๆมีทฤษฎีมากมายที่เกิดขึ้นนะคะ แต่หัวใจหลักๆหนีไม่พ้นเรื่องของคน นะคะ เราจะบอกว่ามีเครื่องมือดี มีระบบดีนะคะ มีเรื่องของ กระบวนการหรือ methodology อย่างไรก็แล้วแต่ แต่ถ้าคนไม่เข้าใจมันหรือไม่ยอมรับมันเนี่ยนะคะ มันก็จะเป็นเรื่องยากเนาะที่จะ transform ได้จริงๆนะคะ ด้วยจุดนี้เองนะคะ ทางองค์กรของเราเนี่ยก็จะมีคณะของผู้เชี่ยวชาญนะคะ ที่ทำเรื่องของการพัฒนาองค์กรขนาดเล็ก นะคะ ให้ความสำคัญของการที่จะ ให้ความรู้นะคะ เกี่ยวกับวิสัยทัศน์ในการพัฒนาธุรกิจเนี่ยให้กับผู้บริหารองค์กรขนาดเล็กนะคะ โดยการเริ่มต้นจากการสร้างเครื่องมือในการวินิจฉัยองค์กรสำหรับ SME ค่ะนะคะ เรา ทำเรื่องนี้ขึ้นมาเนี่ยนะคะ ด้วยความตั้งใจแล้วก็ด้วยนำความรู้ที่ได้จากหลักสูตรของTransformation Expert ครั้งนี้เนี่ยนะคะ ไปขยายนะคะออกไปเนี่ยโดยการที่ เราใช้เรื่องของแพลตฟอร์มนะคะ เรียกว่าเป็น OD Organization Development Platform นะคะทำขึ้นมาเนี่ยแล้วก็เรามีความรู้สึกว่าในขณะที่เกิดกระแสของการที่ ผู้คนผู้ประกอบการจะต้องตื่นตัวนะคะในการใช้เทคโนโลยี แต่หลายท่านบอกว่ารู้สึกยังเข้าไม่ถึง ยังรู้สึกกลัวที่จะสัมผัสมันนะคะ เราก็เลยผนวก2เรื่องเนี่ยด้วยกันนะคะ ตอนนี้เนี่ยทางองค์กรเราได้พัฒนาเรื่องของ VR application นะคะ เป็นเกมสนุกอย่างง่ายๆเนี่ยค่ะสำหรับผู้ประกอบการ SME ขนาดย่อม เสมือนการตรวจสุขภาพองค์กรนะคะ และท่านจะสามารถรู้ไปถึงการ สถานะขององค์กรหรือสถานะของพนักงานของบุคลากรในองค์กรของเราในมิติต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสุขภาพทางด้านบัญชีการเงินขององค์กรนะคะ ความพร้อมเรื่องของการดำเนินการเรื่องของการจัดการต่างๆนะคะ หรืออาจจะเป็นเรื่องของการวัดนะคะ เรื่องของบุคลิกภาพหรือความสนใจของลูกน้องเราของคนในบริษัทของเราในหน่วยงานของเรานะคะ พวกเราคง พอจะเข้าใจนะคะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราเห็นกรณีศึกษามากมายเลยนะคะที่ผู้บริหารพยายามที่จะพัฒนาองค์กรไปข้างหน้า แต่ยิ่งตั้งใจเท่าไหร่เนี่ยยิ่งไป ยังไม่ไปถึงไหนมากนักเนี่ยอาจจะลืมเรื่องสำคัญเล็กๆเรื่องหนึ่งนะคะก็คือ learning style นะคะเกมนี้เนี่ยจะเป็นตัววัดเรื่องของ learning style ของคนในองค์กรได้ด้วยค่ะบางทีเราบอกเราอยากให้ลูกน้องทำอย่างนี้ลูกน้องทำอย่างนั้นการที่จะงัดศักยภาพของเขาเนี่ยออกมาพัฒนางานที่เขารับผิดชอบอยู่เนี่ย การรู้จัก learning style ของลูกน้องของเราของพนักงานของเราเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งปัจจัยสำคัญนะคะที่จะช่วยเป็นเบื้องหลังในการขับเคลื่อนในการพัฒนานะคะธุรกิจหรือว่าองค์กรของเราเนี่ยไปได้อย่างมีประสิทธิภาพอย่างรวดเร็วนะคะก็ VR เกมเหล่านี้จะเป็นตัวตอบโจทย์นะคะเรื่องเหล่านั้นนะคะซึ่งตอนนี้เนี่ยเราก็ได้ ร่วมมือนะคะทั้งกับหลายๆหน่วยงานนะคะทั้งสถาบันการเงินนะคะทั้งภาครัฐบางแห่งนะคะในการที่จะขยายไปตามทฤษฎีการเรียนรู้ที่ได้จากหลักสูตรนี้ก็คือพยายามปรับ business model เพื่อให้เกิด network effect นะคะที่เกิดขึ้นเพื่อให้เป็นประโยชน์นะคะสำหรับ SME ขนาดย่อมนะคะในบ้านเรานะคะก็สำหรับท่านที่อยากจะลองศึกษานะคะเกี่ยวกับเรื่องของ เกมนะคะการนำเทคโนโลยีนะคะ VR ผนวกกับการที่ได้มาวิเคราะห์มาวินิจฉัยแล้วได้ข้อมูลในการจัดการองค์กรพร้อมกับทำให้รู้สึกว่าเรื่องเทคโนโลยีเนี่ยไม่ใช่เรื่องไกลตัวอีกต่อไปนะคะก็จะเป็นการปลดล็อกให้กับ SME ไทยอะค่ะว่าเอ๊ะหนึ่งคือไม่รู้นะคะสองคือรู้แล้วแต่ก็ไม่รู้จะเริ่มยังไงก็อยากให้ลองติดต่อกันมานะคะก็สามารถมาสัมผัสประสบการณ์ง่ายๆนะคะสนุกสนุกและท่านจะได้พบว่าจะได้เป็นประโยชน์อย่างยิ่งในการนำไปพัฒนาองค์กรนะคะก็สามารถที่จะติดต่อนะคะเพื่อที่จะขอนะคะทดลองในการทำการวินิจฉัยองค์กรอย่างง่ายๆผ่านเกมตัวนี้นะคะได้ที่063นะคะ203 3838นะคะหรือเข้าไป visit ที่ Facebook ของเรานะคะ Triangle Soft นะคะหรือเว็บไซต์ www.trianglesoftwaregroup.com นะคะค่ะก็หวังว่านะคะความตั้งใจของเราเนี่ยจะเป็นส่วนหนึ่งอย่างสำคัญนะคะที่จะเป็นแรงใต้ปีกลมใต้ปีกที่จะขับเคลื่อน SME ไทย นะคะให้ประสบความสำเร็จไปด้วยกันนะคะขอบคุณมากค่ะ
จริงๆแล้วเนี่ยมันตอบโจทย์ที่เป็นปัญหามากเลยสำหรับธุรกิจ ภูมิภาคก็คือธุรกิจรายเล็กๆที่เขาไม่สามารถจ้างบุคลากรที่มีความรู้ความสามารถตั้งแต่ในเรื่องของการเปิดบิลทำสต็อกมีประโยชน์ทั้งทางฝั่งลูกค้าเพราะเขาก็ไม่ต้องไปทำทุกอย่างผ่าน Excel ฝั่งสำนักงานบัญชีก็สะดวกแล้วก็รวดเร็วในการทำงานลูกค้าสามารถนำส่งข้อมูลแล้วก็เชื่อมโยงมาบันทึกบัญชีได้เลยส่งผลให้ลูกค้ารู้สถานะรู้ผลประกอบการได้เร็วขึ้นด้วย